สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ <coughs> วันนี้ เรามีเรื่องราวข่าวนะที่จะมา พูดคุยกันนะครับ เนื่องจากว่าการประชุมเอเปกจบสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ท่ามกลางบรรยากาศที่ชื่นมื่นท่ามกลางบรรยากาศที่คนไทยทั้งประเทศ นะและก็คนอีกทั่วโลกนะต่างยกย่องยินดี สรรเสริญนะการจัดงาน <coughs> ของไทย ในการจัดงานการประชุมเอเปกที่ผ่านมานะครับ การต้อนรับขับสู้การ อะไรต่อมีอะไรนะฮะภาพหลายสิ่งหลายอย่างหลายมิติ ที่เราได้พบได้เห็นนั้นต่าง มีความ ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับกับความสำเร็จของประเทศไทยในครั้งนี้ และผลจากการที่มีการจัดงานผ่านพ้นไปด้วยดีนั้นเนี่ย ทำให้ประเทศไทยอยู่ในสายตาโลกนะครับ ท่ามกลางความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ในการที่จะมีการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นทางประเทศซาอุทางจีนนะรัสเซีย และก็อีกหลายๆประเทศนะเราจะเห็นว่า ตัวแทนของแต่ละประเทศหรือผู้นำแต่ละประเทศที่มา ร่วมงานนะการประชุมเอเปกในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ เป็นภาพที่ประทับใจ และเชื่อเหลือเกินว่า ทุกประเทศ รวมทั้งประเทศที่พยายามที่จะด้อยค่าพยายามที่จะทำลายประเทศไทยเองก็ตามเนี่ยนะฮะอย่างสหรัฐอเมริกา นะครับตัวแทนของไบเดนตัวแทนของประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็ มีความ เขาเรียกอะไรฮะมีความสุขนะครับ ถึงขนาดไปเดินตลาดอตก.ไปหาซื้อ พริกแกงเขียวหวานนะซื้อพริก ผัดเผ็ดนะครับ และจากภาพตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า กลุ่มขบวนการที่จะทำลายชาติทำลายประชาชนทำลายความหวังของประชาชนนะในการที่จะ ได้รับอานิสงส์จากการประชุมเอเปก ถ้าถามว่าประชาชนจะได้รับอะไร ถ้ามีการลงทุนอย่างกรณีของซาอุจะมีการลงทุนในการสร้างคลังน้ำมันนะฮะใหญ่ที่สุดในเอเชีย แล้วก็จะสร้างโรงกลั่น นั่นก็หมายถึงว่าพลังงานของประเทศเรานะฮะ ก็จะไม่ต้องไปลำบากยากเข็น แน่นอนพี่น้องประชาชน หรือประชาชนอย่างผมเต่านินจานี้นะก็ได้รับอานิสงส์ด้วย นั่นคือสิ่งที่ประชาชนจะได้รับ ประการต่อมานะฮะประเทศซาอุมีการสร้าง สิ่งปลูกสร้างอีกเยอะแยะมากมาย แน่นอนฮะแรงงานไทยเป็นที่ต้องตาต้องใจของซาอุเพราะเขาถือว่าเป็นแรงงานที่ดีที่สุดในโลกนะเขาบอกอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เราก็จะได้ไปค้าแรงงานกันอีกนะฮะ นั่นก็หมายถึงว่าเงินทองก็จะไหล มาเทมาสู่ประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องที่ไปขายแรงงานนะฮะครอบครัวลูกเมียญาติพี่น้องก็จะมีความสุขความสบายมากขึ้นกว่าเดิม นั่นคือเศรษฐกิจของเรากำลังดีมากขึ้น รวมทั้งการ ต้องการสินค้าอุปโภคบริโภค นะเช่นธัญพืชเช่นข้าวนะฮะ และตอนนี้ที่ดังมากๆเลยนะที่ทางซาอุต้องการก็คือเนื้อโคขุนโพนคำนะ รวมทั้งปลากุเลา มีการสั่งเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนั่นก็คือทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ในส่วนของประเทศจีนเองก็จะมีการลงทุนอีกเยอะแยะมากมาย นะฮะ หลายเรื่องนะครับ และที่สำคัญก็จะมีการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของประเทศ นะทีนี้ก็คงจะเลิกด้อยค่าได้แล้วใช่ไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของเรือดำน้ำในกรณีที่บอกว่าจีนสร้าง แต่เครื่องเป็นของเยอรมัน แต่เดิมเยอรมันไม่ขายให้นะฮะแต่สุดท้ายเยอรมันก็บินไป หาจีนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้หายวิตกกังวลได้เลยนะ รวมทั้งประเทศฝรั่งเศสนะฮะท่านมาครง ได้ไปหลายที่หลายทางด้วยความประทับใจ นะนั่นคือความปลาบปลื้มยินดีของคนไทยและก็ของฝรั่งเศสเองด้วย จนทำให้กลุ่มที่ แอบอ้างฝรั่งเศส นะแอบอ้าง เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์นะการปฏิวัติอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะถึงกับ หงอยไปเลย แม้แต่สหรัฐอเมริกา ถ้าท่านได้ติดตามท่านจะเห็นภาพนะครับว่าการที่ได้มีกลุ่มม็อบนะ3 นิ้วม็อบล้มเจ้านั่นแหละฮะที่มีพรรคการเมืองนักการเมืองบางกลุ่มบางพรรคเนี่ยอยู่เบื้องหลัง เพื่อที่จะทำลาย นะ เขาส่งแค่ยามนะฮะแต่งตัวปอนๆออกมารับด้วยความรำคาญด้วยซ้ำไป เขาไม่ให้เกียรติอะไรเลย เพราะฉะนั้นการเดินสายของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าเนี่ย ไปแต่ละสถานทูตเขา ออกมารับก็จริงฮะแต่เขาไม่ทำอะไรให้หรอกครับ เพราะเขาเห็นภาพแล้ว จากการประชุมเอเปก ว่าประเทศไทยจัดได้ดีเยี่ยม ประเทศไทยยืนอยู่ตรงกลาง ไม่ได้เอ็นเอียงเข้าข้างใคร และประเทศไทยกำลังจะกลายเป็น ประเทศที่ได้รับการลงทุนมากที่สุด นั่นคือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะได้รับ นะตั้งแต่รากหญ้าตั้งแต่กลุ่มชาติพันธุ์ขึ้นมา นั่นคือการทำงานของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี แล้วอย่างนี้ เราจะหาใครมาทำงานแทนล่ะครับ นะฮะ ในส่วนของการเมืองก็พยายามที่จะ ด้อยค่ากันนะ แต่ท่านจับตาดูกันต่อไปว่ามันอะไรจะเกิดขึ้น คนที่ด้อยค่านั่นแหละนะ ไม่ใช่ด้อยค่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะจะด้อยค่าตัวเอง และคนที่ทำงานแทนพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทางภาคเหนือภาคอีสานก็มีท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง ที่ท่านได้เดินงานประสานทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้า ถ้านายกดำเนินการ เรื่องที่ทำกินเรื่องสิทธิต่างๆตามที่เขาต้องการ4ข้อ ผมเชื่อเหลือเกินว่า อย่างไรคะแนนก็ทะลุโลกนะผมกล้าพูดอย่างนี้ ทีนี้เรามา ดูข้อเปรียบเทียบ ผลงานระดับโลกนะเจ้าภาพเอเปก2สมัย นะ กว้างใหญ่ไทยสารนะฮะ ช่วงปี 2003 นะฮะตอนนั้นทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ สถานการณ์โลกและภาพรวมของงาน นะต้องดูสถานการณ์โลกด้วยนะครับ ตอนนั้นสถานการณ์โลกสงบ นะ อยู่ในสภาวะสภาพเศรษฐกิจของโลกรุ่งเรือง จำนวนผู้เข้าร่วม 21 เขตนะเศรษฐกิจสมาชิกเอเปก หัวข้อนำเสนอของไทยการเชื่อมโยงการค้าทางการค้า งบประมาณไม่รวมอัตราเงินเฟ้อนะครับ ใช้ไปทั้งสิ้น 5,000 ล้านบาททองคำบาทละ 7,167 บาทเห็นไหมมันแตกต่างกันเยอะแยะมากมายเลย นะครับ รายละเอียดของการจัดงาน ไฮไลท์ของการจัดแสดงพระราชพิธี พยุห ยาตรานะ ซึ่งหาชมยาก และเข้าถึงได้ยาก แม้เป็นคนไทยเองก็ยังไม่สามารถเข้าไปชมได้ นั่นคือยุคของทักษิณนะ อาหารในงานเลี้ยงรับรอง นำเสนออาหารที่ละเอียดพิถีพิถัน เน้นการสร้างประสบการณ์ ที่ดีแก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจที่เข้าร่วมรับ ความเชื่อมโยงนอกเอเปกไม่มีนะ ทีนี้มาดูของทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะการประชุมเอเปกปี 2022 สถานการณ์โลกในปัจจุบันนะ อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนะความตึงเครียดเนื่องจากสงครามรัสเซียยูเครน แต่ก็ยังจัดออกมาได้ดีที่สุด สภาพเศรษฐกิจโลกซบเซาอย่างรุนแรงจากวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วงานเป็นไงฮะสุดอลังการ จำนวนผู้เข้าร่วม 21 เขตเศรษฐกิจสมาชิกเอเปก กัมพูชาฝรั่งเศสซาอุดีอาระเบีย นะ หัวข้อนำเสนอของไทย การเชื่อมโยงทางการค้าเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจโลก และบ้าน และนำเสนอโมเดล BCG ที่ตอบสนองเป้าหมายสหประชาชาติ งบประมาณไม่รวมอัตราเงินเฟ้อนะ 3,283.10 ล้านบาท ท่ามกลางทองคำบาทละ 30,300 บาท 30,300 กับ 7,167 บาทเนี่ยแตกต่างกันเยอะแต่ใช้งบแค่ 3,000 กว่าล้าน กับตอนนั้นใช้ 5,000 ล้านนะครับ นะ รายละเอียดของการจัดงานไฮไลท์การแสดงนะ อันฟอร์ไดนะแบงคอกแสดงถึงความ สวยงามของกรุงเทพอีกทั้งยังเปิดให้ประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวได้มีโอกาส รับชมอย่างทั่วถึงจนถึงมกราคม 66 แต่ของทักษิณประชาชนเองยังเข้าไม่ถึงนะครับ อาหารในงานเลี้ยงรับรอง นำเสนออาหารไทยในรูปแบบที่ ทันสมัยสอดแทรกการนำเสนอวัตถุดิบ ท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมสินค้าชุมชนระดับพรีเมียมของไทย นะได้ทุกระดับชั้น ความเชื่อมโยงนอกเอเปกนะฮะความร่วมมือระหว่างชาติในเอเปก กับซาอุดิอาระเบียฝรั่งเศสและกัมพูชา ของทักษิณไม่มีนี่คือข้อแตกต่าง นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ณเวลานั้นกับณเวลานี้ณเวลานั้นเศรษฐกิจดีนะโลกสงบสุขแต่เวลานี้โลกเกิดภัยสงครามนะ และก็ความสงบสุขเกี่ยวกับเรื่องของการระบาดของโควิด -19 ทองบาทละ 3,300 บาท ในยุคนี้แต่ยุคนั้นทองบาทละ 7,167 บาทดูการใช้งบประมาณครับ ยุคนั้นทอง 7,167 บาทใช้งบประมาณ 5,000 ล้าน แต่ยุคของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับทองบาทละ 3,300 บาทใช้งบประมาณ 3,283.10 ล้านบาทเท่านั้นเอง นะยังไม่ถึง4ล้านเลย แต่ทำไมยุคนั้นใช้เยอะ นี่แหละครับนี่คือข้อแตกต่างเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีนอกไม่มีในไม่มีเก็บเศษเก็บเลยใส่กระเป๋าตัวเอง ใครบริสุทธิ์กว่าใคร ตรงนี้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยน่าจะ เข้าใจ นะน่าจะวิเคราะห์ออก นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านกับเมืองเกิดอะไรขึ้นในความเป็นผู้นำนั่นคือการประชุมเอเปกที่ผ่านมาครับ ครับนั่นคือรายละเอียดนะฮะในการประชุมเอเปกที่ผ่านมานะฮะว่าประสบความสำเร็จ เป็นอย่างดียิ่ง เป็นที่ชื่นใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ยกเว้นคนบางกลุ่มบางพวก ที่คิดจ้องจะทำลายชาติทำลายศาสนาและทำลายพระมหากษัตริย์เท่านั้น ที่ยังข้างคาใจ และก็ยังออกเดินสาย กล่าวหาทำลายรัฐบาลทำลายพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เสร็จแล้วหลังจากเสร็จสิ้นเอเปกเนี่ยนะฮะเราหันมาดูเรื่องของการเมือง กันสักหน่อย นะครับว่า หลังจากนี้เราจะเดินกันอย่างไรนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ต้องจับตาดูแหละครับว่า พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ท่านจะเดินอย่างไรกับแนวทางทางการเมือง แต่ง่ายๆฮะสิ่งที่ท่านได้เคยสนับสนุนอยู่แล้ว สิ่งที่มีตัวแทนของท่านได้ทำงานอยู่แล้วเนี่ยนะครับนั่นคือแนวทางเดินนั่นคือสิ่งที่จะสร้างฐาน สร้างคะแนนให้กับท่าน โดย เรื่องนะที่ทางท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง สสภูเก็ตเขตหนึ่ง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร ที่ได้ลงพื้นที่ทำงานเปรียบประหนึ่งเป็นตัวแทนพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเรื่องที่ทำกิน นะเรื่องสิทธิของพี่น้องชาติพันธุ์เรื่องบัตรเรื่องใบเรื่อง การพัฒนาด้าน สาธารณูปโภคและอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่าง นอกจากนี้การเข้าไปช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นั่นคือแนวทางครับ เพราะแนวทางตรงนี้แหละแนวทางที่ประชาชนต้องการจริงๆไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างภาพ ไม่ใช่เรื่องของการมุ่งหวังแต่จะซื้อเสียง ไม่ใช่ต้องการแต่ต้องหาคนเด่นคนดังคนที่มีสตังค์แล้วก็ทุ่ม40 ล้าน 50 ล้านซื้อเสียงเท่านั้น แต่การทำงานของท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางนั้น คือการทำงานลงพื้นที่ ไปดูแลแก้ไขปัญหาที่ประชาชนเขาต้องการ รัฐบาลต้องฟังตรงนี้ฮะลุงตู่ต้องสานต่อตรงนี้เพราะท่านได้ให้ท่านสสสุธาประทีป ณ ถลาง ได้เดินงานและสานเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องณเวลานี้เขารออยู่ณเวลานี้ผลงานปรากฏชัดเจนมากมายหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่ทำกินนะเรื่องของการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน นะครับเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่าด้วยการถูกรังแกด้วยการทุจริตเรื่องของการทำบัตรทำใบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์จนมีการจับนายอำเภอเวียงแหง นั่นคือผลงานที่ท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางทำ และแน่นอนฮะ ก็มีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประหนึ่งท่านอยู่เบื้องหลัง ในการดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าและกลุ่มชาติพันธุ์ อย่างล่าสุดนี่นะฮะ ท่านสสสุธาประทีป ณ ถลาง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้ลงพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยนักธุรกิจจีนพบพี่น้องเพื่อ พบพี่น้องที่เป็นเกษตรกรสวนส้ม โอทับทิมสยามนะ สวนส้มโอทับทิมสยาม เพื่อส่งออกไปยังประเทศจีน และประเทศซาอุดิอาระเบีย และประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นการสร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรได้พบปะพูดคุยกัน สวนส้มโอทับทิมสยามลุงแอดป้าแดง ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ช่วงเช้าท่านสสสุธาประทีป ณ ถลาง เดินทางจากชุมชนบ้าน ท้องโกงกลาง เพื่อปล่อยกุ้งแม่น้ำร่วมกับชาวบ้าน ชุมชนปากแม่น้ำปากพนัง และชาวประมงที่อยู่ด้านเหนือประตูทุกวิภาค ประสิทธิ์ ชาวประมงที่อยู่บริเวณด้านเหนือประตู อุทกวิภาคประสิทธิ์ทราบข่าวจึงเดินทางมาพบท่านกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรเพื่อร้องทุกข์ เรื่องความเดือดร้อนจากผักตบชวาเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประมงโซนเหนือประตูอุทก วิภาคประสิทธิ์ ก่อนเที่ยงท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางเดินทางเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อหารือและแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นี่คือแนวทางครับท่านที่เคารพ ทางภาคเหนือเนี่ยนะฮะ ไล่มาตั้งแต่ จังหวัดตากเลยครับ ท่านไปดูแลแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิพ่อแม่พี่น้องประชาชนเรื่องที่ทำกิน นะครับ จนจังหวัดลำปางได้รับการดูแลแก้ไขเกือบ 100% ละตอนนี้เหลืออยู่แค่การเข้าไปดำเนินการในการที่จะชี้แนะชี้แนวเท่านั้นเอง นะครับ ในส่วนของ ปัญหาเรื่องบัตรเรื่องใบท่านก็ดำเนินการอยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีทางภาคอีสาน ทั้งเรื่องของการบุกรุกป่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของการบุกรุกสถานโบราณนะโบราณสถาน อะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนี่คือแนวทางในการเข้าหาประชาชนและเป็นแนวทางในการที่จะสร้างศรัทธาให้กับประชาชนได้ไม่ยากเลย หากพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วให้ท่านสสสุธาเดินและคุมพื้นที่ทางภาคเหนือและทางภาคอีสานบางส่วน ผมเชื่อเหลือเกินว่าคะแนนท่านจากการทำงานจากผลงานทั้งโอเปกและอะไรต่อมีอะไรที่ผ่านมาการประคับประคองชาติบ้านเมือง การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งนะบัตรสวัสดิการไทยชนะและผู้สูงอายุ นั่นคือผลงานของท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าหวาดหวั่นครับ อย่าหวาดหวั่นว่าพรรคนั้นจะเป็นอย่างนี้พรรคนี้จะเป็นอย่างนั้น หวาดหวั่นอย่างเดียวครับ หวาดหวั่นอยู่ก็คือเงื่อนเวลากลัวจะไม่ทันในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเท่านั้นนี่คือความจริง หากท่านเดินอย่างนี้ นะฮะ แล้วสนับสนุนให้ท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางเดินงานอย่างเต็มที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านจะได้ใจทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าและกลุ่มชาติพันธุ์ทั้ง17กลุ่มอย่างแน่นอนครับ